ผมมี เรื่องเล่าวันหนึ่ง มีรายนึงเนี่ยมาหาผมเนี่ย หลับยาก เขาก็ ไปถามคนว่าแก้ปัญหาไงเพื่อนก็แนะนำบอกไปเตะบอลเสียงคืนอ่ะตกเย็นเนี่ยไปเตะบอล คือไอ้คนแนะนำเนี่ยมันทำแล้วดี มันไปเตะบอลแล้วมันโอ้โหหมดแรงกลางคืนหลับสนิทเลย แต่เจ้าตูไป ทำตามเนี่ยกลับไม่หลับหรอก นะเพราะเขาเป็นคนประสาทตื่นตัวสูงไม่เหมือนกันคนเราไม่เหมือนกัน ใช่ไหมแกไปเตะบอลนะแกกลับมาถึงห้องแกหอบ แกรู้สึกว่าประสาทมันตื่นตัวหมดเลยเนี่ย ระบบประสาททั้งตัวเนี่ย มันทำงานน่าดูเลย กว่าระบบจะคลายได้เนี่ยล่อไปตีสองตีสามแกก็ไม่หลับแล้วล่ะ แกก็ทำไม่ได้ คนก็แนะนำอีกสวดชินบัญชร แกก็สวดชินบัญชร บอกสวดแล้วดีสวดแล้วนอนหลับ แกสวดแล้วไม่หลับ คนก็แนะนำว่าอย่างนี้ก็เพิ่มไปเรื่อยๆปีละบท กว่าจะมาหาผมได้เนี่ยแกสวดมา5 ปีแล้วอะแกสวดคืนละ5 บทนะ สวดเก่งขนาดสวดกับหน้ากับหลังได้อะ เอาขนาดนี้เลย บอกให้ฟังแล้วก็ทำตาละห้อยหน้าสลด นะ ผมก็บอกงดหยุดไม่ให้สวด แล้วบอกทำไมอ่ะมันไม่ดีเหรอ ทำไมสวดมนต์มันถึงไม่ดี นะ ผมก็บอกมันไม่เหมือนกันมันคนละเรื่องกันคุณอย่ามารวมกันเลย บังเอิญแกฟังไม่เข้าใจ แกไม่เข้าใจ ผมก็เลยบอกใหม่บอกงี้แล้วกัน คือคุณสวดอยู่มาตั้ง5 ปีเนี่ยมันเยอะแล้วล่ะมันสะสมบุญเยอะมากแล้วจนวันเนี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้มาหาผม แล้ววันเนี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ผมบอกคุณว่าให้คุณงดชั่วคราว บอกแบบนี้ถึงยอม แกก็งดสวด ก็มาให้ผมกล่อมไปอย่าง อาทิตย์หน้ากลับมาเนี่ยหายแล้ว บอกดีขึ้นเลยหลับสนิท บอกทำไมเหรอวะ คือโดยหลักการก็คือเขาเป็นคนจริงจังสูง แกสวด5 บทนะ แล้วเมื่อเป็นคนจริงจังสูงก็แบบสวดผิดไม่ได้สวดตกไม่ได้ ต้อง5 บทเป๊ะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่หลับสิ พอให้งดก็แบบก็ไม่รู้จะทำอะไรมันก็ระบบประสาทมันก็ คลายตัวก็หลับ แค่นี้เอง มันไม่เกี่ยวกับ สวดแล้วได้บุญไม่ได้บุญอะไรแล้วครับ นะ เอาไปปนกัน จนวุ่นไปหมด นั่นแหละครับ
ภาษาไทย
เพราะฉะนั้นที่คุณพี่ถามผมก็เลย คือมันไม่ใช่ไงมันต้องหาคำตอบที่มันชัดเจนไงไม่ใช่ว่าแบบสวดได้หรือไม่ได้มันคือมันไม่เกี่ยวกันหรอกสวดได้หรือไม่ได้เกี่ยวกับว่า ฉันเป็นคนแบบไหน นะฮะ นั่นเพราะผมก็เลยรู้เล่นเกมอ่านหนังสือ สวดมนต์ดูทีวีมันทำให้เราตึงเครียดหรือเปล่า นะ ถ้าตึงเครียดก็ไม่ควรแล้วบางคนก็ไม่รู้ตัว บางคนตึงเครียดจนชิน ก็คิดว่าแบบ ไม่เป็นไรทำนิดหน่อย
ห้องก็ฟัง
เพื่อให้เกิดสภาวะผ่อนคลาย
เดินเล่น
ถึงเวลานอนจะได้หลับจริง นะฮะ ทำอะไรให้มันอยู่ในสภาวะผ่อนคลายอ่ะ แต่อย่าให้ ถึงขั้นเบื่อ เพราะการเบื่อมันจะทำให้เกิดสภาวะทุกข์ เศร้า อะไรเงี้ยเดี๋ยวเป็นซึมเศร้าอีก เดี๋ยวต้องมาแก้เรื่องซึมเศร้ากันอีก เพราะนั้นก็หาอะไรทำไปเรื่อย หาอะไรทำสนุกสนุกก็ได้ครับก็กะให้เวลาให้มันเหมาะ ใช่ไหมเรารู้จักตัวเองอะว่าเราสมมติสนุกสนานตื่นเต้นแล้วอีกนานแค่ไหนมันถึงจะเกิดสภาวะผ่อนคลาย ก็เอาให้มันพอประมาณ ห่างกันก่อนนอนสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนี้พอไหว นะฮะ